ำเตือนนะจ๊ะไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่นการพนันนะจ๊ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเจ้า โอ้ เต็มกระดานเลยทุกคน ไม่ต่อ โอ้โหโล1,800 1,080โล เฮ้ย ได้ free spin ละแล้วก็ big win ด้วยทุกคนโอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบปึ๊บ สุดยอด
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องบางอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้มาในงบ 2,000 บาท 2,000 บาทคุณผู้ชม 2,000 บาท 2,000 บาทอาจจะสูงไปหน่อยนะ ลองดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ อยากลองดูงบสูงๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ อย่าพลาดไม่พลาดในการรับชมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะโอเคมาตอนนี้ได้300 บาทแล้วนะจ๊ะโอ้โหแจกันตกลงมาตกลงมาอีกไหมตกลงมาอีก ตกลงมาอีกอีกอีกไหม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 ตกลงมา อด นิดเดียวจะได้ free spin แล้วทุกคนโอ้โหจังหวะนี้หมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆนะ20นะจ๊ะทุกคนโอเคคำเตือนนะจ๊ะไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่นการพนันนะจ๊ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเจ้า โอ้ เต็มกระดานเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหเต็มกระดานเลยตกใจหมดเลย โอ้กำลังพูดอะไรไม่รู้เลย <laughs> ไม่ช่องนี้ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันนะจ๊ะแม้แต่บางก็ไม่ให้แนะนำเล่นการพนันนะจ๊ะ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะโอเคมากันต่อเลยเมื่อกี้มา400กว่าตกใจมากตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2,500 แล้วทุกคนในแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆยังไงยังไงยังไงสิยังไงสิยังไงสิ ปึ๊บ40ว่ะ ขอ free spin ได้ไหมขอ free spin นะโอ้โหไม่ได้ว่ะต้องเพิ่มเป็น90แล้วทุกคน จังหวะนี้ต้องเพิ่มเป็น90แล้วต้องเพิ่มเป็น90แล้วเพราะทุนเราเยอะไงเพราะทุนเราเยอะทุนเราเยอะก็มาดีครับทุนมาเยอะก็มาดีครับตกมาไหมตกมาอีกครั้งหนึ่งมาเป็นแจกันอีกครั้งหนึ่งไหมอีกครั้งหนึ่งไหมไม่ตกมาทุกคนรอลุ้น free spin ยาวๆไปนะจ๊ะไม่ก็โบนัสแตกนะจ๊ะโบนัสมาโบนัสมาโอ้โหโบนัสยังไม่มานะจ๊ะ รอนะรอนะรอโบนัสรอโบนัส รออย่างเดียวนะโบนัสปึ๊บ ให้ตายเถอะ ไม่มาให้ฉ่ำๆเลยมาองุ่นมา180มา ตกมาไม่ตกนะจ๊ะทุกคนนะ โอเค ปึ๊บไม่โบนัสว่ะทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอ้โห พอได้เรื่องอยู่พอได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ โอ้โหแจกันขอตกมาอีกขอตกมาอีกขอตกมาอีกครั้งหนึ่งขอตกมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้อ่ะโอ้ยรอ free spin ยาวๆกันไปทุกคน โอเค ปึ๊บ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 โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โหโล1,800 1,080โลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาไงอ่ะ มาไงอ่ะโอ้โห free spin ไหม free spin ไหมน่าจะฟรีแหละ น่า free spin ละแล้วก็ big win ด้วยทุกคนโอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้โห ครั้งที่หนึ่งนะ free spin นะ ปึ๊บปึ๊บ 10นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห1,600รวมทั้งหมดนะ1,600นะไม่ใช่เมื่อกี้1,600นะ โอเค โอเคมาต่อนะจ๊ะมาต่อมาต่อ ปึ๊บ สุดยอด โอเคครับทุกคนยอดทั้งหมด 4,300 นะจ๊ะโอเคได้กำไรแล้วเดี๋ยววันนี้ บังขอลาไปก่อนนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บังด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า